สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Thunder Board อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่เรียก Thunder ว่า Thunder แล้วนะครับ เรียก Thunder ว่า ทันจิโร่ การ์ตูนเด็ก ที่ดัง ตอนนี้ผมเลยมาทำคอนเทนต์อันนี้ วันนี้ทันจิโร่จะมา ฝึก Pop Shove It เป็นภารกิจของทันจิโร่อีกาได้บอกมา
แล้วถ้าเกิดวันนี้ทันเดอร์ ภารกิจไม่สำเร็จทันเดอร์รู้ไหมจะมีทำโทษนะจ๊ะ
คืออะไร
ทุกคนจะรุม paint หน้าทันเดอร์ โอเคไหม
โอเค
ลุยกัน
Thunder Story
เราจะมาเป็นทันจิโร่กันนะครับ ใส่ไง ถูกป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
อย่างนี้ป่ะเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ทันจิโร่ยักษ์ ทันจิโร่จริงๆเป็นคนตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ฮะ
ตัวใหญ่
เป็นทันจิโร่เหมือนกันเลยเห็นเปล่ามาวันนี้ทันจิโร่ จะมาเล่น Pop Shove It ใช่ไหม ถูกป่ะ มา warm มันก่อนเลยไหมครับ อ่ะลุยเอางี้ทันจิโร่ ถ้าทันจิโร่โดดลงทีนึงอ่ะมีมีของให้ อาวุธทันจิโร่อ่ะ เร็ว ทันจิโร่ไม่มีดาบจะไปสู้กับใครได้ถูกป่ะ
ก็เธอเริ่มมีดาบอยู่แล้ว
ไม่มีโดดลงก่อนมีดาบมีเสียมด้วย มาเร็ว
โอเคเดี๋ยวนะ
ขอดูทีนึง ก็ขาคัด เฮ้ยหน้าเยี่ยมเพื่อดาบเล่มนี้ก็ขาคัด เฮ้ยหนึ่งสองสามคัด เออง่ายจังเลยอ่ะอ้าวอ้าวขาตกเปล่า ขาตกหรือเปล่า อีกรอบไหมเพื่อความชัวร์ อีกรอบไหมเพื่อความชัวร์ มันง่ายอยู่แล้วนี่เนาะ ขอแบบเนียนๆเลยคราวนี้ เอาไปเลย ดาบพิฆาตอสูร อะไรนะ
ต้องเลิก
ข้างหลังต่อ ตอนนี้เหรออ่ะ อ่ะเก็บเก็บเก็บปอกเก็บเก็บปอกอ่ามันปิดจะมีฟังปิดฟังเออ มือขาดแล้วน่ะ ฮะมือขาดแล้วน่ะจับมีดอะไรเงี้ยน่ะ อ่ะตอนนี้เจ้าได้เป็น ทันจิโร่ฝึกหัดอยู่นะ ถ้าลง Pop Shove It เมื่อไหร่จะเป็นทันจิโร่เต็มตัว เราไปเรียนวิชาต่อโอเคไหมอ่ะลุย
Thunder Story บางวาลีอันดับที่หนึ่งล้าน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 ล้าล้าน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 
พร้อมไหม ให้ปลุก กำลังจะหลับเลย พอไหม มาเอาดาบมาฝากไว้กับอาจารย์ก่อน โอ้ย บาดมือ ไหนขอดูก่อนสิเจ้าฝึกไปถึงไหนแล้ว
ปานวาลีอันดับที่ห้าสายฟ้า
ได้ครับ เออโอเค มา ขออีกทีหนึ่ง
ปานวาลีอันดับที่ห้าสายฟ้า
อ่าโอเคเหลือแค่ สมมติแผ่นอยู่ตรงเส้นนี้ใช่ไหมลูก ตอนเราสะบัดเตะไปปั๊บเราก็กระโดดไปข้างหน้าอีกเยอะย่อขาสูงเห็นไหมแผ่นมันไปไกลมากถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องโดดตามแผ่น อย่างนี้ แผ่นอยู่นี่โดดไปขึ้นปั๊บมาข้างหน้า งงไหม ไม่งงหรอกมา เออลมๆไม่ชอบชอบตากแดดเนาะ
เอาแสงสะท้อน
แสงสะท้อนไปเอ้ยบิดอีกไป เตะขาหลังเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความแรง
อันดับที่สิบเอ็ดสายฟ้า ระนอง
เอาเฮ้ยเกือบแล้วเอาไหม
ปานวาลีอันดับที่สิบสองสายฟ้าฟาด
เอ้ยนิดเดียว เดี๋ยวจะให้ทำอีกหนึ่งที แล้วเดี๋ยวครูจะ ให้ทำเทคนิคใหม่ โอเคไหม ผมดีแล้วร้องเพลงไปด้วยเนาะ
อันดับที่ยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านไอ้ย่อขาเตะสะบัดตัวแรงๆลงไปเลย นิดเดียวจะเอาอีกทีนึงหรือจะลองเทคนิคใหม่ ทีไหมอ่ามาขยับมาตรงนี้หน่อยไหม เพราะตรงนี้มันแดด เออ มา
ปานวาลีอันดับที่หนึ่ง
ขาหลังตรงๆอย่างนี้ลูก
ฟ้าฟาด
ขาอย่างนี้ขาอย่างนี้ถ้าขาอยู่อย่างนี้มันจะเตะยากอยู่อย่างนี้เลย ดึงถอยหลังมาเห็นไหมดึงถอยหลังมันก็จะบิดละอ่ะสมมติเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมลูก เฮ้ยถอยหลังนะมาแล้วเห็นไหม เนี่ยดึงถอยหลังมันจะไปอยู่ใต้ใต้ขาเราเลย เห็นไหม อ่า เฮ้ย เมื่อกี้จะลงแล้วขาข้างที่เราเตะอ่ะพอเราเตะไปเสร็จปั๊บเรายกให้สูงเลยนะตอนเราโดดอ่ะจะกระโดดได้ไกลขึ้น เออเอาใหม่มา ตั้งสมาธิก่อนตั้งสติก่อนหายใจก่อนทันจิโร่ ลมปราณแตกแล้วทันจิโร่ หายใจก่อนอ่ะไปไถวนรอบนึงก่อนนะจะได้จะได้ลมเย็นๆกันไป ไปกินน้ำก่อนไหม เออ กินน้ำก่อนไหม ยังไงวันนี้ก็ลงรู้อยู่แล้ว
Thunder Story
เออเราจะไถถอยหลัง ไถอย่างนี้ แล้วไถไปด้านเฟกกี้นะลูกอ่ะ เอออ่ะไถปั๊บอ่ะถอยหลังมาอย่างนี้ อ่าแล้วเราก็จะบล็อกคนอื่นเลย เห็นไหม โดดไปข้างหน้าเหมือนเดิม นั่นแหละอีกทีนึงเกือบแล้ว โดดสูงสูงโดดไปข้างหน้าสูงเห็นไหมมาอะไรถอยหลังไปดูกัน ไปข้างหน้านะ เห็นแผ่นมันลอยใช่ไหมกลัวโดนหน้าแข้งใช่ไหมถูกป่ะอ่าดูทันยิ้มเนี่ยแอบยิ้มอ่ะทันจิโร่แอบยิ้มไหมอ่ะ ถ้าเรายิ่งกลัวบางทีเราจะยิ่งโดนเพราะฉะนั้นเราโดดให้สูงกว่าแผ่นเรามีแรงนี่ ถูกไหมแสดงให้ดูหน่อยว่าเจ้าคู่ควรกระดาษเล่มนี้ เส้นกันยืนเส้นกันยืนเส้นกันยืนเส้นกัน อ่าเรากำลังไหลไปด้านนู้นอยู่ถูกป่ะกำลังไหลอยู่ปั๊บเอาโดดไปงี้อ่ะโดดเฉียงไป เออโอ้ยไกลกว่าอีกเฉียงไปด้านนู้นด้วยนะเพราะเราไหลไปทางนู้นอยู่ไงเราต้องเฉียงไปด้านนู้นด้วย เออ อ่ะเฉียงไปด้วย เออนั่นแหละ เนี่ยถ้าเมื่อกี้กระโดดลอยอย่างเงี้ย ลงไปได้แล้ว พอมีแผ่นปั๊บกลัวหน้าแข้งใช่ไหม เอาเงี้ยกลัวหน้าแข้งหรือกลัวดาบเนี่ย ได้อยู่แล้วมา
Thunder Story วันนี้ทันจิโร่ทำไม่ได้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ แต่ทันเดอร์จะทำให้ได้ตอน part สอง มันไม่ใช่ อี พี สองอะไรนะ มันไม่ใช่ อี พี อะไรนะ เป็น part สองของตอนนี้ วันนี้ผมต้องโดนลงโทษก่อน ด้วยการวาดหน้าด้วยอันนี้ พี่เลือกจะเอาตัวไหนเลือกมา เอาให้วินดูหน่อย
หมูป่าไง
เปิดยังไง ตรงกลางใช่ไหม ได้ อ๋ออ๋อ ไว้ตรงไหนอะ ตรงกลาง นี่แหละเอาซะจ้าจ้าฮ่าฮ่า เฮนเดอร์เป็นเบบีแก้แดง อยากโดนแน่นี่ ได้ได้ได้ เฮนเดอร์เป็น หมูป่าของจริง แล้วก็เปลี่ยนสีไหม แล้วก็อีก ตัวนี้ อ้ายใช่ ตัวนี้
มาวินวาดอีก
ตัวนี้ชื่ออะไร
เซนิสึวาดอีก
ไม่ใช่ไทยไม่ค่อยออก ชื่อนี้ชื่ออะไร
ฮิเมจิมะ เกียวเม
เกียวเม เสาหลักหมอก
ขอเพิ่มวาดสายฟ้าที่แก้มพี่ทันเดอร์หน่อย เอ้ยพี่ทันจิโร่หน่อย
เราทันได้ก็ โอเคเราทันจิโร่ก็จะไปล้างหน้านี่ ชดา
เอาอีก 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 เอาอีก
มีสีอะไรบ้าง
ดึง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 โดนแกล้งแล้วทันเดอร์
แล้วก็เวลาจะลบก็ใช้สีเนื้อลบเพราะว่าเป็นสี
นี่แน่
ที่มือที่ทันเดอร์ใช้อันนี้ลบนะครับ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ทันเดอร์เวลาจะลบใช้อันนี้ระลบละระบายที่หัวระบายที่ตัวเลย
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
คือลบ
พี่ทันเดอร์หาวแล้วเนี่ย ต้องเพิ่มสีเข้าไปอีก
เอามือมา
เพิ่มหนวดให้ให้ทันจิโร่หน่อยสิ แหม
อ่า
หนวดจึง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 อุ้ยทันเดอร์ตลกจังเลยไปชนเผ่าแล้ว
ทันเดอร์อยากจะล้างหน้าแล้วนะ เอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมด เอาให้หมด เปิดหน้าผากอีก แต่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 
นี่นี่ ระบายผมไปซะ
เฮ้ยอะไร
เนี่ยเรื่องผมสีเขียวแล้ว
เดี๋ยวไปบอก ไปบอกโค้ชเอกบอกว่าเนี่ยมาวินแกล้ง
อีก อีกฟัง หลงที ทันเดอร์ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เน่มาดูนี่แล้ว
เอาเอาเลยเอาเลย
แต่ก็ได้ ไอ้สายฟ้าหัวใจเดียวนะ สลับสีไปเรื่อยๆ เอาให้เหมือนเซนิสึในหนังล่ะ